ตึ๊ดตึ๊ดฉัน ค่ะเอาล่ะนะคะอ่ะ นะคะ ประโยคแรกนะคะ我吃米饭นะคะ我吃米饭ฉันกินข้าวสวย ประโยคที่สองค่ะอ้าวใครใครอ่านได้มารับคะแนนกันค่ะ ฉันกินบะหมี่怎么说ฉันอ่ะคุณกินบะหมี่ เธอกินบะหมี่怎么说ประโยคแรกค่ะ我吃米饭
你吃面包。
อ่า你吃面包คำนี้ค่ะ你吃面包เธอกินขนมปังเลขที่เท่าไหร่คะฮัลโหล ฮัลโหล เลขที่เท่าไหร่ฮัลโหล
สิบสามครับ
十三号เลขที่สิบสามใช่วรายุทธไหมหนูใช่วรายุทธหรือเปล่า คนละห้องละสิบห้า
มันจะกดครับ
โอ้มันจะคนโอเค很好นะคะอ่าล่ะ你吃面条คุณกินบะหมี่นะคะ ประโยคที่สามค่ะ คุณพ่อกินขนมปัง爸爸吃面包爸爸吃面包พ่อกินขนมปัง ประโยคสุดท้ายค่ะแม่กินซาลาเปาใครอ่านได้คะ แม่กินซาลาเปา
我吃包子，妈妈吃包子。
อ่าชื่อเป้าจือเก่งมากเลขที่เท่าไหร่คะ
妈吃包子。
我吃包子妈妈吃包子เลขที่ยี่สิบเก้า二十九号เก่งมากค่ะ
ยี่สิบเก้า สิบสิบเก้า
อ่ะสิบเก้าเหรอ หนึ่งเก้านะหนูพูดหนึ่งเก้านะลูก ยี่สิบเก้ากับเก้าได้คะแนนด้วยทุกครั้งเลย นะคะอ่านะคะวันนี้เราเรียนเกี่ยวกับอาหารใช้คำกริยาคำว่า吃นะคะใช่หลายเรียนนะคะ ประโยคแรกค่ะ我吃米饭ฉันกินข้าวสวย ประโยคที่สอง你吃面包เธอกินขนมปัง ประโยคที่สามค่ะ爸爸吃เออ你吃面条คุณกินบะหมี่ประโยคที่สามค่ะ爸爸吃面包คุณพ่อกินขนมปัง ประโยคที่สี่ค่ะ妈妈吃包子นะคะ คุณแม่กินซาลาเปาอ่ะเรามาดูหน้าต่อไปค่ะตึ๊ดตึ๊ดถู看图片ดูรูปภาพสิ他怎么问เขาถามว่าอะไรคะใครอ่านได้ประโยคคำถาม
他吃什么？
เก่งมากค่ะ他吃什么นะคะเลขที่สิบสามค่ะเราจะจำเสียงได้ไหม他吃什么他ตัวนี้ก็คือชีนั่นเองเขาผู้หญิงใช่ไหมลูกที่มัน他是女人เขาเป็นผู้หญิง อ่ะ他吃什么เขากินอะไรนะคะอ้าววิตาตอบเลยค่ะ
他吃面包。
很好他吃面包十三号เลขที่สิบสามค่ะ他吃面包เขากินขนมปังจำนะเดี๋ยวเราใช้ทำข้อสอบนะคะอ่า下一个คำถามต่อไปค่ะโอ้怎么问เขาถามว่าอะไรคะ
他吃什么？
เก่งมากค่ะ他吃什么เลขที่สิบสามค่ะไม่มีที่จะขีดแล้วค่ะ他吃什么นะคะอ่าเราจะใช้ทาตัวนี้ทาตัวนี้เท่ากับ he เขาผู้ชายใช่ไหมคะลูก他吃什么เขากินอะไรนะคะคุยตาตอบเลยค่ะตึ๊ดตึ๊ด
他吃面条。
เก่งมากค่ะ他吃面条นะคะ面条ก็คืออะไรที่เป็นเส้นๆบะหมี่นั่นเอง他吃面条十三号เลขที่สิบสามค่ะ他吃面条เขากินบะหมี่นะคะเอาละ下一个ประโยคต่อไปค่ะตึ๊ดตึ๊ด他怎么问เขาถามว่าอะไรคะอืมอืม他吃什么他吃什么เขากินอะไรเด็กๆดูลูกนะคะ他吃什么ฮัลโหลคุยตาตอบด้วยค่ะยี่สิบเก้า他吃什么十九号ยี่สิบเก้า
他吃米饭。
อ่าเก่งมากค่ะ他吃米饭เลขที่เท่าไหร่คะฮัลโหล
เลขที่หนึ่งเก้าสิบเก้า
หนึ่งเก้ามาแล้วค่ะวิพาดาใช่ไหมเราจำได้วันนี้พาดาชอบกรอกนิพาดาใช่ไหมลูกนะคะอ่ะ 他吃他吃米饭เขากินข้าวสวยนะคะนะเราจะออกข้อสอบเสร็จแล้วนะเธอเธอต้องออกเธอต้องทำข้อสอบเรื่องนี้ตึ๊ดตึ๊ดโอ้他吃什么เขากินอะไรคะ他吃什么ตึ๊ดตึ๊ด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ 他吃报纸。
เก่งมากค่ะเป้าจื่อนะคะถ้าเป้าจื่อแปลว่าหนังสือพิมพ์他吃报纸นะคะเลขที่เท่าไหร่ลูกสี่ห้า
报ที่หนึ่งเก้าสิบเก้า
เลขหนึ่งเก้าค่ะนะคะ他吃包子เขากินซาลาเปาเก่งมากลูกนะคะตึ๊ดตึ๊ดเอาล่ะเรามาทวนอีกทีค่ะ你吃什么คุณกินอะไรคะ你吃什么อ้าวประโยคแรกตอบค่ะฉันกินบะหมี่พูดว่าไงคะฉันกินบะหมี่ฮัลโหลบะหมี่เมี่ยนเถียวอ้าวฉันกินบะหมี่怎么说
เก้า
我吃面条
我เก่งมากค่ะ我吃面条เลขที่เท่าไหร่คะฮัลโหล
สองเก้าค่ะ
สองเก้าไหลเลย二十九号นะคะสองเก้า二十九号号แปลว่าหมายเลขค่ะนะคะ要说汉语ต้องพูดภาษาจีนนะลูกทีหลัง我吃面条ฉันกินบะหมี่อ่ะประโยคต่อไปค่ะฉันกินข้าวสวย怎么说ฉันกินข้าวสวย
我吃米饭。
很好เลขที่ค่ะ几号เลขที่เท่าไหร่คะ
ที่หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า我吃米饭อ้าวตัวต่อไปค่ะ ฉันกินขนมปัง
我吃面包
很好เลขที่เท่าไหร่คะ我吃面包
สามครับ
十三号เลขที่สิบสาม我吃面包ต่อไปค่ะ ฉันกินซาลาเปา
我吃
เก่งมากค่ะ我吃包子ฉันกินซาลาเปาเลขที่เก้าโอเคนะนะ你吃什么คุณกินอะไรอ่ะ我吃米饭ฉันกินข้าวสวย我吃面条ฉันกินบะหมี่我吃面包ฉันกินขนมปัง我吃包子ฉันกินซาลาเปานะคะเด็กๆดู我们学的是食物เรื่องที่เราเรียนคือเรื่องอาหารทั้งนั้นใช่ไหมคะ动词就是吃这个词 verb คำกริยาจะใช้คำว่า吃ใช่ไหมคะเอาละ我们来看下一页เรามาดูหน้าต่อไปค่ะตึ๊ดๆเอาละ这是今天的作业การบ้านของเราซื้อคืองานที่สองเด็กๆเหมือนเดิมนะคะที่หนูเคยทำที่โรงเรียนหนูอาจจะเขียนวันที่ย่อๆก็ได้二零二一年ปีสองพันยี่สิบเอ็ด十一月เดือนสิบเอ็ดแล้วก็วันนี้วันที่แปดนะคะอ่าถ้าเด็กๆก็คัดตามนี้เลยลูกฝึกทักษะการเขียนงานครั้งที่สองนะคะหนูเขียนเลขสองตัวโตๆมือขวามือนะแคปรูปส่งมานะคะแล้วอย่าลืมแปะชื่อมาด้วยนะบางคนส่งมาลอยๆเราซื้อไม่รู้จะให้งานให้คะแนนใครนะลูกนะถ้าเกิดว่าใครส่งมาแล้วไม่มีรายชื่อที่เราซื้อติ๊กไปก็แสดงว่าหนูอาจจะไม่ได้ใส่ชื่อมานะคะเอาล่ะนะ我们来复习一下เราจะมาทวนอีกรอบหนึ่งนะคะฝึกทักษะการพูดกันนะคะเอาล่ะตึ๊ดๆให้อ่านหน้าไหนเราซื้อก็ให้คะแนนหน้านั้นโอเคไหมลูกนะคะหน้าที่หนึ่งค่ะตึ๊ดๆ食物แปลว่าอาหารอาหารชนิดแรกค่ะนะคะที่อีที่一种食物อาหารชนิดแรกค่ะ这是什么 What is this?
米饭
米饭เลขที่เท่าไหร่คะ米饭
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า米饭นะคะอ้าวอาหารชนิดที่สองค่ะ第二个谁知道ใครทราบบ้าง面条นะคะเราจะสังเกตว่าตัวนี้หนูอ่านไม่ค่อยได้面แปลว่าแป้งอาหารที่เป็นแป้งสาลีเถียวมีลักษณะเป็นเส้นๆ面条คือบะหมี่面条นะคะอ่า面条เอาละนะคะ爸爸吃面条คุณพ่อกินบะหมี่อาหารชนิดที่สามค่ะตึ๊ดๆ这是什么 What it is? 这是什么ฮะ
面包
เก่งมากค่ะ 面包เลขที่เท่าไหร่คะฮัลโหล
เก้าครับ
เลขที่เก้านะเก้าตัวเดียวนะคะ 面包นะคะขนมปังนะคะเอาตัวสุดท้ายอาหารชนิดสุดท้ายค่ะ
包子
อ่าเปาจืนะคะไม่เป้านะคะเปาจืเลขที่เท่าไหร่คะ
เอา สี่
ฮัลโหล
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้ามาแล้วค่ะหนึ่งเก้าเอ้ยสองเก้าไปไหนแล้วคะหลับต่อแล้วคะเอาละ生词คำศัพท์ใหม่ของวันนี้ค่ะตัวแรกค่ะตึ๊ด我你吃什么米饭面条面包包子นะคะคำศัพท์ที่เราเรียนวันนี้ เอาล่ะเรามาเข้าสู่ประโยคกัน นะคะ อ่ะ ตึ๊ดใครอ่านคำศัพท์เออ เดี๋ยวนะคะอ่ะนะคะประโยคแรกค่ะฉันกินข้าวสวย ใครอ่านประโยคนี้ได้คะฉันกินข้าวสวย
我吃
吃米饭。
饭
อ่าโอเคสองคนเลขที่เท่าไหร่คะ我吃米饭
สองเก้าค่ะ
สองเก้ามาแล้วค่ะสองเก้ามาแล้ว
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าค่ะนะคะ我吃米饭ประโยคที่สองค่ะเธอกิน บะหมี่บะหมี่ก็คือเมี่ยนเถียวใช่ไหมคะเธอกินบะหมี่ส่วนมาช่วย
我吃面条
你吃面条
เมี่ยนเถียวค่ะลูกเมี่ยนเถียวอ่า你吃面条เลขที่เท่าไหร่คะ
面条你吃สองเก้าค่ะ
สองเก้าไหลละมาแล้วนะคะประโยคที่สามค่ะคุณพ่อกินขนมปัง คุณพ่อ
爸爸吃面包
เพิ่นห่าวเก่งมากค่ะป้าปากชื่อเมี่ยนเปาจีห่าวเลขที่เท่าไหร่คะฮัลโหล
สองเก้า
สองเก้าไหลละเราสุดท้ายนะสองเก้าชื่อ不是ดารินใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคเห็นไหมเราจะจำเสียงได้นะคะอ้าวประโยคสุดท้ายค่ะคุณแม่กินซาลาเปา
妈妈是包子包宝。
เขา เก่งจังเลย <laughs> 妈妈吃包子不是报纸报纸แปลว่าหนังสือพิมพ์包子เก่งมากค่ะเลขที่เท่าไหร่ลูกสี่ห้า
ที่หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าไหลเลยนะคะเอาล่ะชื่อจิ๋วค่ะเรามาดูประโยคต่อไป我问你回答ประโยคต่อไปเราซื้อเป็นคนถามหนูเป็นคนตอบนะคะ他吃什么เขากินอะไรคะ他吃什么ฮัลโหล他吃什么อืม 他吃什么เขากินอะไรคะ
他吃面包。
很好他吃面包十三号เลขที่สิบสามนะคะ他吃面包นะคะ第二个นะคะเอ่อ他吃什么เขากินอะไรคะ他吃什么
他吃面
条
他吃面条。
很好โอ้ดารินโดนแย่งไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> 他吃面条十三号他吃面条นะคะเขากินบะหมี่นะคะ下一个ประโยคต่อไปค่ะลูก他吃什么
他吃
他吃米饭。
他吃米饭。
他吃米饭คนตอบคนแรกเลขที่เท่าไหร่อะคะเลขที่เท่าไหร่ลูก
สองเก้าค่ะ
สองเก้านะคะ他吃米饭เขากินข้าวสวยนะคะเอาละ下一个这个他吃什么เขากินอะไรคะ他吃什么
他吃包子。
对他吃包子เลขที่几号
สองเก้า
สองเก้า二十九นะคะ二十九แปลว่ายี่สิบเก้า号แปลว่าหมายเลข二十九号เลขที่ยี่สิบเก้านะคะ好啦下一个ตึ๊ดประโยคแรกค่ะ你吃什么คุณกินอะไรคะ你吃什么ฉันกินบะหมี่怎么说อืมฉันกินบะหมี่
我吃
ฮัลโหล我吃什么ตัวนี้ดูสิใครจะอ่านได้ <laughs> 我吃บะหมี่怎么说面条นะคะตัวนี้ทุกคนยอมแพ้หมด面条บะหมี่ค่ะ我吃面条ฉันกินบะหมี่นะคะอ่ะประโยคต่อไปค่ะฉันกินข้าวสวย
我吃
我吃米饭。
饭。
对我吃米饭เลขที่เท่าไหร่ลูก
สองเก้าค่ะ
สองเก้ากับอีกเลขหนึ่งคือเลขที่
สิบเก้าหนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าค่ะสองเก้ากับอีกเก้านะคะประโยคที่สามค่ะฉันกินขนมปัง
我吃面包。
我吃面
我吃面包。
我吃面包。
对สองคนนะคะหนึ่งเก้าสองเก้า我吃面包下一个ฉันกินซาลาเปา
我吃包子。
我吃包子。
对我吃包子เลขที่สิบเก้าออกเสียงถูกแล้วค่ะนะคะ你吃什么คุณกินอะไรคะ我吃米饭我吃面条我吃面包我吃包吃ฉันกินซาลาเปาเด็กๆจะติดแค่ตัวนี้ตัวเดียวกัน面条บะหมี่นะคะเอาล่ะ很好เก่งมากค่ะ这是今天的作业อย่าลืมเขียนเลขสองตัวโตๆและพิมพ์ชื่อด้วยนะคะเอาล่ะตอนนี้เด็กๆเรามาแคปรูปกันแล้วเดี๋ยวตอบคำถามออกทีละคนค่ะทุกคนจะได้คะแนนทักษะการพูดทุกคนค่ะนะคะเอาล่ะเสน่ห์เชียนอ้าวตอนนี้น่าจะพอหน้าตาพอโอเคแล้วล่ะคงไม่งัวเงียมากละเด็กๆมาเผยโฉมหน้าที่แท้จริงให้เราซื้อเร็วๆเข้า
ครูยังงัวเงียอยู่เลย
อ่าเร็ว เอามาเผยโฉมหน้าที่แท้จริงแล้วลูกมาตึ๊ดๆมาใครเปิดมาได้สองแต้มเลยเดี๋ยวเราซื้อเช็คก่อนใครเปิดหน้ามาเราซื้อสองแต้มเลยดารินมาแล้วสองแต้มแปดดารินเลขที่สิบเก้าเอาล่ะพิมพ์นิพาพิมพ์นิพาเลขที่เท่าไหร่ลูกพิมพ์นิพาที่สิบแปดนะวิภาดาเลขที่สิบเก้านะพิมพ์นิพาจะนะพิมพ์นิพาเลขที่สิบแปดอ่ะให้สองคะแนนค่ะใครเปิดหน้ามาอีกวิภาดาได้สองแต้มค่ะตึ๊ดๆอ้าวใครเปิดหน้ามาอีกมา
วชิราภรณ์
รัชชีราพรเลขที่เลขที่เท่าไหร่
ยี่สิบสองค่ะ ยี่สิบสองค่ะ
เลขที่เท่าไหร่นะ
ซื้อ
สอง
ยี่สิบสองค่ะ
เสื้อ
ยี่สิบสองเปิดมาแล้วหน้าหายไปไหนหรอเอา
ต้องการซื้อเสื้อ